โอ้ โอ้ยจะพาไปไหนกันเนี่ย เลี้ยว
ใส่เองเป็นไหมพ่อใส่ให้ อ่าพ่อใส่ให้ นี่ใส่ดู ลูกเล็กลูกเล็กจะแตกไหมถ้านี่ถ้าเราใส่น้ำ ลองดูใส่ไปเรื่อยๆนะ เราลองใส่ไปเรื่อยๆดูก่อน เชียมานั่งดูทางนี้ครับ
ทำไม
ถ้าเราใส่เยอะมากเกินไป
มันจะ
มันจะทำไง
คอยดูนะครับคอยดูเอง
ฮะ ถ้าเราใส่น้ำเยอะมากเกินไปมันจะเป็นยังไง
ระเบิด
เฮ้ยแล้ว ใกล้แล้ว เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
หนึ่ง สอง
ยัง
สาม สี่ ห้า หก
ทำไมมันยืดได้ยาวจริงๆเลย
เจ็ด แปด
เฮ้ย
เก้า
ทำไมมันใหญ่ยังได้
สิบ เอื้อพ่อเมื่อกี้เชนับหนึ่งถึงสิบแตกเลยดิ
อ่า นะ
ใช่เชนับหนึ่งถึงสิบแตกเลย
อ่าตอนนี้เอาไปขน อ้า
โอ้โห โอ้
รดน้ำไม่พอเลยป่ะ
เฮ้ยไปรดน้ำก่อน
รดน้ำนิดนึง อ้าวอันนี้คันใหญ่
นะพ่อ
มา อาเชฟยกขึ้นรถคันใหญ่เลย อันนี้เขา
โอ้ย
เชฟคันน้อย
โอ้ย ไปก่อน ดึงดึง ดึงดึง ดึงดึงดึง อ่ะด้วย
พอดีไหม
ไม่
ใหญ่ไป
ใช่ ใหญ่ไป
เอาพี่เชฟ
ลูกนี้ทำแตกเลยเหรอ
ยกไปใส่ ไม่ต้องครับ
ทำไม
ใส่ไปก่อน เชฟขนขึ้นรถนี่
อย่าพึ่งไปอย่าพึ่งไปครับ พ่อเอาใส่รถให้หน่อยนะ มันลูกใหญ่เกิน มันลูกใหญ่เกินนะพ่อลูก
โอ้มาแล้วคันใหญ่เลย มาเลยคันใหญ่สีอะไรขึ้นรถ
เหลือง
สีส้ม
โอ้ไม่ใช่โฟ มีอะไรอยู่ด้วย โหมีวงกลมอยู่ด้วย พ่อครับทำไมพ่อต้องทำมีลูกวงกลมอยู่ด้วย โอ้โห มีลูกวงกลมลูกโป่งมีตา รถดำหลายๆคัน
อันนี้คันเล็ก
เออได้พอดีพ่อครับทำพ่อครับทำเท่านี้นะทำเท่านี้นะ
เอออันนี้คันใหญ่เอาไป
อุ้ยมีหัวอีกแล้ว มีหัวคนอีกแล้ว
เชฟเอาใส่คันเล็กว่ะช่วยพี่เชฟว่ะอันนี้
อ๋อคันใหญ่นำหน้า
ใส่คันเล็กนั่นเดี๋ยวอย่าเพิ่งไปคันใหญ่รอก่อน
อย่าเพิ่งคันใหญ่ต้องนำหน้า
อืมรอ
อ่ะ อ่ะต้องเอาไว้นี่คันใหญ่ อ่ะ
น้อยๆใส่ก่อน ให้น้องช่วยเอาขึ้นรถด้วย
ไปก่อนนะ อ่ะ ไปก่อนนะ
เดี๋ยวพอจะเอา
ไปก่อนนะ โตเหรอ โอ้ยขึ้นไม่ได้ขึ้นไม่ได้ เยอะไปทำทางไปทำทาง
เชฟจะไปเตะ เชฟใส่ผ่านรถผ่านแล้วเชฟ ใส่รถผ่านแล้วลูก
นุ่นไปเอาคันที่เหลือมาเร็ว เชครับ
ใส่รถผ่านแล้ว
เช
เชฟเตะพังหมดเลย ดูกันเลย ใส่เร็วเชใส่ผ่านมาเลย ทางไฟมาเร็วเร็ว
มันหมดไปหลายลูกดอก
เสร็จเลยไม่ผ่าน
กลัว
ถ้าผ่าน
ฮะ
ผ่านอีกรอบเนาะก็จะวางใหม่
เอ้า
มันหมดเร็ว
ได้
เนาะอีกรอบหนึ่งทางเสาไฟฟ้า
ลูกโป่งลอยเองได้ เออ ลูกโป่งตายลูกโป่งตัวนี้มันบ้าจริงๆนะ รถคันนี้ไวจัง อุ้ยรถคันนี้ยังไว อ่ะ รถดำนี่ก่อน เอาลูกโป่งมาใส่รถดำ
แม่ออกไปข้างนอก ยายออกไปข้างนอกแม่
เออ เฮ้อ โอ้เท้าเปื้อนหมดเลย ได้เลยรีบเลย น่ะไปยักไปยักระเบิดดิงป้องป้องป้อง วะนี่ ระเบิดดิง
มายางเขาจะจุดแล้วนะ
เออจุดเลยโอ้ย เก็บประดับออกก่อน นั่น ไปได้ไงทางลัดหิน วิ่งเลยครับ โอ้ย ลูกตุน ลูกตุน ลูกตุนล้ม เออ เออ เออบังภูเขาไฟ องภูเขาไฟครับ เฮ้
เออเดี๋ยวให้มันดับอย่าๆเอาไม่เอา
โอ้ดับไฟอ่ะ
มาปั๊บทีนี้พ่อจะทำภูเขาไฟ เร็ว
เฮ้ยพ่อเดี๋ยวทำภูเขาไฟ
มา เอ๊ะเร็ว
อย่าพึ่งนะ
มามาดู มานั่งดูพ่อจะทำภูเขาไฟ
มา
อย่าบังเร็ว
มา
ฮึบฮึบ
พ่อจะทำภูเขาไฟ
ภูเขาไฟ
พ่อครับเอาลูกโป่งใส่ในนี้แล้วก็เอาเทียน พ่ออย่าเพิ่งจุดนะครับ เดี๋ยวเชเก็บไม้นี่เสร็จก่อนจุดเลยนะ เข้าใจ เข้าใจไหมครับพ่อ
เออต้องนี่ลูกโป่งวางไว้ข้างหน้าปุ๊บนี่วางไว้ตรงนี้ นี่ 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 นี่
เล่นแล้วต้องเก็บให้เป็นระเบียบด้วยนะ
เออเก็บระเป็นระเบียบด้วย
อ่ะ ไว้ตรงนี้อ่ะ ภูเขาไฟลูกโป่ง
ไหนภูเขาไฟลูกโป่ง
ไม่ครับแล้วก็เอาอันนี้ใส่ข้างในไปด้วย แบบนี้
ภูเขาไฟต้องมีรูสิลูก
เดี๋ยวอย่าเพิ่งเชยังไม่ได้ทำรู นี่ เดี๋ยวกำลังจะทำ
อ่าทำรูให้ไฟออกด้วยสิ
ฮะ
เพราะมันจะมีไฟออกเออ เออทำไงเอาเร็ว ฮึบโอ้อย่างนี้นะอ่าไหนดูสิมันจะมีควันไหม
นี่ ใช่ เดี๋ยวทำให้มันเรียบเรียบ
ไหน
เชฟบังเดี๋ยวคอยดู ดูตรงนี้แหละ
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่ง เนี่ยอย่าเพิ่ง โอ้โหภูเขาไฟ โอ้โอ้ โอ้
โอ้
โอ้ ภูเขาไฟของแท้เอ๊ะเจ้าไหม
ไหนลองเอาลูกโป่งใส่ในนี้เอาไหม
โอ้
เอาไหม
มาอีกใช่ไหม ดูอีกรอบนึงเอาดูอีกรอบนึง
ไม่ใช่
ดูอีกรอบนึงนะครับ นี่ครับ โอ้ ลาวาออกอีกแล้ว
อืม
นี่ครับ นี่ เล่นต้องมีผู้ปกครอง
เอาถุงก่อนแล้วก็จะเหยียบกันนะครับ แล้วก็จะเหยียบกันนะครับ
ไหนเหล็กที่เชเก็บอยู่ไหนครับ
ฮะ อยู่หลังต้นมะพร้าวนี่อยู่หลังต้นมะพร้าวนี่ คอยดูไม่อยากคน
หลังต้นมะพร้าว
ใครกล้าเหยียบมั่งไม่กล้าเหยียบเลย
หยิบเลย
ให้น้องเหยียบ ไม่
เดี๋ยวคอยดูน้ำไหลออกมา เงี้ย
เอ๊ะ
เงี้ย
เดี๋ยว
เอาใหม่ที่เอาอีกลูกสิ
เงี้ย
เอาดินมาถมอีกเอาดินจากโน่นมาถม
ไม่พ่อ
ไม่เดี๋ยวเจาะมาเดี๋ยวมันก็เป็น
ทำแบบนี้ลาวาแล้วก็เอานี้จุดไว้ในนี้
มันจุดไม่ติดเลยลูกเอานี่เอาดินมาใส่ใหม่
เอาดินมา
เออคอยดู
ไม่ตาเชทำนะ
เชฟนั่งลงตรงนี้นั่งดูอ่ะนั่งบนหินเลย
พ่อครับตาเชทำได้ไหม
นั่งนี่ได้ได้เอา เจาะเบาๆเอาเจาะดูสิ เฮ้ยทีเดียวเลย เอ้ย เชฟทำไหม
เหี่ยว
อ่าถ้าน้องเชฟทำด้วย
เหี่ ยว
เอา เอา เอาถมดินให้น้อง
นะ
นี่ลาวาออกแล้วถม
ลาวาออกแล้ว
ถมก่อน
ลาวาออกเป็นขี้โคลน ลาวานี่คือขี้โคลน
อืม
ลาวาคือขี้โคลน
อ้าว
อ่ะ
อ้าวเชฟ ไปเลย ไหน เอาไหมเอาไหมเอาไหมเดี๋ยวเดี๋ยวให้น้องให้น้อง
จิ้มตรงกลางจิ้มตรงกลาง
เอาไหมชิมอ่ะจับดีๆอ่ะจับตรงนี้อ่ะ จับสั้นๆ
จิ้มตรงนี้นะจิ้มตรงนี้
เอออ่ะ
เอ้
เอ้
ย
ย อย่า
ลาวาแล้ว น้อง
น้ำมันมาจากเอา
เงา
อ่า
ขุดให้ลึก
นี่แต่พ่อจะพ่อมั่งมา อ่าพ่อจะจิ้มให้ดู
พ่อเป็นแล้วก็เชนะ
จิ้มแบบนี้
โน่บ่อน้ำพุฝักฟิต
น้ำไหลออกมาน้ำอะไรออกมาจากไหนวะ
น้ำตก น้ำตก
นี่ภูเขามันมีลูกโป่งหรือเปล่ามันมีน้ำน่ะ ฮะ เขาใส่น้ำในลูกโป่งบนภูเขาหรือเปล่า เนาะ
ตาเชใช่เชลูกนี้
โอ้ ลูกใหญ่เลย
มา เชลูกใหญ่
มันไม่เป็นภูเขาไฟแล้วมันเป็นรูปลูกอะไรนั่น
ลาวา creeper ลูกลาวา
ลาวาอะไรนะ
creeper
อะไรลาวา creeper
creeper ระเบิดไง
โอ้โห อ่ะ
ตาเชเช
เอ้ยมันไม่พุ่งเลยเนาะรอบหลังนี่
เรือ
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
โอ้
เละเลยเอาขาไว้ข้างหลังเออเชฟเอาไว้ข้างหลังนั่นเออยังเชฟเออเอา หนึ่ง สองสามเหยียบเลยจี ไอ้เหยียบ เอ้ยไอ้ให้มันแตกยากเอ้ยแตกไม่ได้เอ้ยชิบหายแล้วเอ้าเอ้าพี่เชก็พี่เชโอ้
ว้าว สวัสดีครับ โอ้ลาวา
เชฟสวัสดีครับยัง
สวัสดีครับก่อนสวัสดีครับก่อนสวัสดีครับก่อนหนึ่งสวัสดีครับหนึ่งก่อนสวัสดีครับกล้องก่อนแล้วครับ
ของเรา
เชฟสวัสดีค่ะ
โอ้ถ้ามี